ตะไคร้ค่ะ
เออ
ต้มก่อน
นี่ครับ
ตะไคร้กับข่า
นี่นะครับ เราจะลวกจิ้ม แล้วก็อันนี้เราจะทำ ต้มยำนะครับ ทำต้มยำนะครับ
นิ่มเลยบอก เอาอันนี้นะ
ต้มสีใหญ่ๆพี่แล้วเนาะ ยังสิหัวมีแต่ต้มเส้น
เอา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 ฟ้าวเจ้านะ นี่อันนั้นก่อนเอาก่อน เอาไปเยอะเป็นดอก โอ้ยอย่าเอาหลายเพราะมันพ้นไป เฮ้ยเฮ้ยดังหน่อยบอกเฮ้ยเอามาเฮ้ยนะเอาล้างโอ้ นี่นะ
ล้างกับเกลือนะ
ไปหาตะไคร้ข่ามาดิ
เออ
มันจะได้ต้ม ต้มก่อนแล้วกัน หั่นต้มก่อนเนาะ
ก็อย่าไปเอาตะไคร้มา
ตะไคร้กับข่า
โอเคเนาะ เออ หั่นเลย
มันใหญ่เนาะ
ลวกจิ้มผมเด้อ
มันแบ่งไปทุก
เออ น่าจะแบ่งกันได้
เอาลวกจิ้มไปนั่นเอ๊ะ อันนี้จะ
มันใหญ่โพดตรงนี้
ตอนนี้นะหั่น ซุ่มนี้หั่นมากัน และซุ่มนี้นะต้มยำนะ มันจังแซ่บ แบ่งให้บักแซ่นี่เนาะ
มันจะดำแบบนี้
มันไม่ได้เหม็นนะ กูจะเกิดอะ
พอป่ะ แล้วก็ลวกจิ้มกับอันนี้ก็ได้เจ๊นี่ ลวกจิ้มพร้อม
นี่แล้ว อ๋อ นี่ อันนี้ต้มยำ อะไรลวกจิ้ม
อ่ะ โอเค นี่นะครับ เราจะลวกจิ้ม แล้วก็อันนี้เราจะทำต้มยำนะครับ เนี่ย เราจะทำต้มยำนะครับ จะต้มยำนะครับวันนี้ ต้มยำปลาบึก
นี่คนเนี่ย เรียกตะกร้านี่บอก
มาเด้อ เจ๊ ต้มยำเหรอวะ ต้มยำปลาบึกเนาะ
ต้มยำปลาหมึกนะ
ต้มยำปลาบึกเด้อ
ซื้อคันได้ก็ซื้อ
หั่นน่ะ หั่นน่ะ อันขาวๆ นะ
อันนี้
กระปุกขาวๆ นะ ต่อไป
ลวกจิ้ม
ต่อไปปุ๊บ
นี่ต้มยำ ต้มยำปลาบึก
นี่นะพี่
เอาลูกคู่ลิ้นนั่นบอก
เออ นั่นละ นั่นละ
เราก็ได้ทำงานหลายคนอยู่เนาะ งั้นเราก็ได้ <coughs> ทำงานหลายคนอยู่เนาะ
เป็นคู่สง
นี่เพิ่นก็มาบอก
นี่
โอ้ ลูกชาย
มันเอาลูกคุณหนูเฮ้ย ลูกคุณหนู ลูกเจ้า ลูกนาย ลูกนายพล
โอ้ อันว่ามีเอส
มีเอสพันเลย
เดี๋ยวนี้กันคือเดียวแล้วบอก
โอ้
มา
จะเซ่บแท้
น้ำเดือดแล้ว ต้องชิ้นใหญ่ๆ ซะดีแล้วเนาะ แค่ชิ้นน้อยมีแซ่บเนาะ
ค่อยได้เฮ็ด เจ้าอยู่ บอกเจ้าอย่าเก่งยาย 20 บาทกันซื้อหันก็ดี สิไปจงไว้เฮ้อเพิ่น มันเยอะโหยแล้ว
เอาน้ำใส่อีกบ่ อ๋อ อ่ะ
เอาโน่
จะโหยแล้วบอกโหย
จ้า เอาไปล้าง
ไว้
อันนี้เด้
อันนี้ โอเคครับ
ตักเพื่อนเด็ดพอดีจักหน่อยนี่จ้ะ
เจ้าตัก
เอาเลย
เอาสองสามต้น
เอาเลย เอาเลย
เอาตัก
ตักเลย ตักเลย ตักเลย
ตัก
ตักเลยปกติ
เป็น เป็นเนื้อ เป็นเนื้อ
เสร็จแล้วครับ
เลยอันเงิน 5,000 อะไรเลยเหอะ
เอา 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 เอา
จะฟ้าวเลย
จะฟ้าวเจ้าน่ะ นี่ อันนั้นก่อน เอาก่อน
ก็จะไปยืมมาคืนเจ้า
เอาไปยืมก็เป็นดอกเขา
เราก็เกรงใจน้อง
โอ้ย อย่าฟ้าวหลาย เออ มันพ้นไป
แต่ว่าค่อยกันนะ
เจ้า เฮ้ย เฮ้ย น้ำหน่อยบอก เฮ้ย เอามา เฮ้ย น้ำ เฮ้ย